ขออนุญาตนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำ <laughs> อ่ะ
เป็นในส่วนของคิ้วค่ะแล้วก็นอกจาก
ค่ะ
เขาจะปัดคิ้วแล้วก็ปัดขนตาได้
ค่ะ ครับ
เขาสามารถเก็บลูกผมได้ด้วย
จริงแล้วเปล่า
ว้า
ใช่
ว
อันนี้คือเลิศสุดๆเลยนะคะอ่ะคุณพี่พีเอทำต่อได้เลยนะคะ อันนี้คือจะเก็บลูกผมให้คุณดาราแล้วเหรอคะเอาละ คุณดาราอยู่นิ่งๆได้ไหมคะ
จะพยายาม
โอเคโอเค ให้คุณดาราเขาอยู่ตัวนิ่ง จับฉันมาสบาย <laughs> เดี๋ยวพูดอีกแล้ว เออ อ๋อ อันนี้คืออีกหนึ่งอย่างที่ดีมากๆเลยของตัวนี้คือสามารถเก็บลูกผมได้ด้วยสำหรับใครที่ออกมาเซ็ตผมเนอะทำงานใดๆรู้สึกว่าผมชี้จังเลย ก็ต้องเก็บลูกผมกันสักนิดนึง ยังไงจ๊ะ คุณดาราสาวมีคอมเมนต์อะไรไหมคะตอนนี้
สวยหรือยัง
สวยยัง สวยยังต้องตอบว่าอะไรคะ
คนลุก
สวย <laughs> อันนี้คือเสร็จ